อย่าดูถูกในการกระทำอันมีค่าของผู้อื่น
ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ ก่อนที่จะรับฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดแชร์ให้ด้วยนะ
สิ่งที่คนอื่นทำอาจจะมีคุณค่าและความหมายกว่าที่เราคิด อย่าดูถูกในการกระทำอันมีค่าของผู้อื่น เพียงเพราะเราเคยทำแล้วไม่ได้ผลผ่านประสบการณ์ของตัวเอง ในความเป็นจริง ประสบการณ์ไม่ใช่สิ่งที่เชื่อได้ทั้งหมด การตัดสินสิ่งต่างๆผ่านประสบการณ์ทำให้หลายครั้งเราไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริง เป็นการยึดติดกับอดีต ทำให้เป็นคนถือตัว คิดว่าตัวเองรู้มาก ทำมามาก และสุดท้ายจะไม่ฟังใคร อย่าดูถูกใคร อย่าเอาประสบการณ์ ความสำเร็จของเราไปตัดสินคนอื่น ฝึกอ่อนน้อม ฟังให้มาก เห็นคุณค่าของผู้คน ถ้าเราคุ้นเคยกับการไม่เห็นคุณค่าของผู้อื่น สุดท้ายเราจะทุกข์ เพราะคุณค่าในตัวเองเราก็มองไม่เห็นเช่นกัน อ่อนน้อมเข้าไว้นะ ลงมือทำ คือคำตอบ
ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ